พฤติกรรมลูกค้าชาวออสเตรเลีย ชาวออสเตรเลียเป็นอีกกลุ่มนักท่องเที่ยวที่หลงใหลและชอบมาท่องเที่ยวในประเทศไทย เรามาเรียนรู้เพื่อทำความเข้าใจในวัฒนธรรมออสเตรเลียกันเถอะ 1. ลูกค้าชาวออสเตรเลียจะชอบมาเที่ยวเป็นกลุ่มๆหรือแบบครอบครัว 2. ชอบทำกิจกรรมผจญภัยทั้งผู้ใหญ่และเด็ก 3. ชอบสอบถามข้อมูลทั่วไปและชอบให้แนะนำสถานที่ต่างๆ 4. กลุ่มผู้ใหญ่ชอบเข้าร่วมทำกิจกรรมโรงแรมเช่น Cooking Class โยคะ Water Sport 5. ชอบดื่มเบียร์เย็นๆ แก้วเย็นๆ 6. ผู้สูงวัยจะค่อนข้างมีความคาดหวังสูง 7. ชาวออสเตรเลียเป็นกลุ่มลูกค้าที่แพ้อาหารง่ายมากเช่น gluten free แพ้นมวัว แพ้ไข่ แพ้ถั่ว 8. ผู้ใหญ่จะชอบทานอาหารไทย 9. เด็กๆชอบทานอาหารจำพวกฟาสต์ฟู้ด 10. ชอบใช้บริการสั่งอาหารจาก room service 11. แยกบิลชำระเงินแม้จะมาด้วยกัน 12. ไม่ค่อยสั่งอาหารและเครื่องดื่มที่มีราคาแพง 13. ชอบนำเครื่องดื่มไปดื่มในสระว่ายน้ำ 14. ชอบสังเกตพฤติกรรมของพนักงาน 15. มักจะชอบถามรายละเอียดของอาหารเช่น เครื่องปรุง ส่วนผสม อย่างละเอียด และนี่คือพฤติกรรมเบื้องต้นของลูกค้าชาวออสเตรเลีย เพื่อให้เพื่อนๆได้เรียนรู้และสามารถนำไปปฏิบัติใช้ในการส่งต่อบริการให้ถึงมือลูกค้าได้อย่างประทับใจค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ